ตัวปืนนั้นทำได้ดีมากๆครับ ไม่น่าเชื่อว่า recoil จะนุ่มได้ขนาดนี้ครับ
ใช่ เออ recoil น้อยกว่า
recoil น้อยกว่าทั้งที่ลูกวิ่งเร็วกว่า
ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้จะมาพูดถึงปืนยี่ห้อ KAHR ครับเป็นปืนของอเมริกันหรือว่าผลิตจากสหรัฐอเมริกา เป็นปืนที่ดีมากๆครับ ปืนรุ่นนี้ก็คือ KAHR CM9 ขนาด 9 มม. เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ KAHR Arms เนี่ยเปิดบริษัทมาตั้งแต่ปี 1995 ผมค่อนข้างรู้จักบริษัทนี้ดี รู้จักปืนยี่ห้อนี้ดี เพราะว่า ในปี 1995 นั้นผมได้เขียนบทความลงหนังสือปืนเล่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง KAHR ก็เปิดตัวในงาน SHOT Show แล้วก็ทำให้ เซียนปืนที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้นคนหนึ่งหน้าแตก เพราะไปคอมเมนต์ว่าปืนมันเล็กเกินไป มันเพรียวเกินไป มันยิงกระสุนแรงๆไม่ได้หรอก โดยเฉพาะกระสุนขนาด 11 มม. ปรากฏว่าพวกคอลัมนิสต์เอาปืนยี่ห้อ KAHR ไปทดสอบ ไม่ว่าจะเป็น 9 พาราหรือเป็น 11 มา ปรากฏว่ายิงได้นิ่มมือมากกว่าที่คิดไว้ เรา แกะกล่อง เปิดดูตัวปืนเลยแล้วกันนะครับ ใส่บรรจุภัณฑ์มาค่อนข้างอย่างดีมากๆ มีกุญแจล็อกแถมมาด้วย แล้วก็มีแมกกาซีนแบบยาว 7 นัดครับ7บวก1นัด ส่วนที่อยู่ในตัวปืนนี่ก็คือ6บวก1นัด จริงๆแล้วในสหรัฐอเมริกาเนี่ยปืนรุ่นนี้เขาขายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพียงแค่แมกกาซีนอันเดียว แต่ว่าบริษัทที่นำเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของปืน KAHR ในประเทศไทยนะครับ ขอเป็นพิเศษขอเป็น2แมกกาซีนได้ไหมโดยที่มีแบบยาวแล้วก็เป็นแบบที่มีส้นรองนิ้วมืออยู่ด้วย ถ้าจะให้ขมวดปมก็คือว่า KAHR CM เนี่ยนะครับข้อดีมากๆเลยก็คือมันเป็นปืนเล็กที่พกซ่อนเนียนเสื้อโดยที่ไม่มีพิรุธมันจะพึ่งได้โดยเฉพาะยิ่งกระสุนขนาด 9 มม. พารา6บวก1นัด หรือว่า7บวก1นัด แล้วแต่ที่จะเลือกใช้แมกกาซีนประสิทธิภาพของมันเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องทีเดียว แม้ว่าลำกล้องเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 3 นิ้ว แต่วัดด้วยเครื่องวัดความเร็วกระสุนแล้วอะไรผลที่ออกมาก็คือกราฟมันค่อนข้างที่จะน่ากลัว ก็คือน่ากลัวในที่นี้คือเป็นปืนขนาดลำกล้อง 3 นิ้ว แต่ยิงด้วยลูกจริงแล้วเนี่ยความเร็วกระสุนใกล้เคียงกับปืนที่ลำกล้อง 4 นิ้วของ 9 มม. พาราเลย กระสุนที่เร็วที่สุดของลูกจริง ลูกจริงก็คือ Winchester FMJ ขนาด 115 เกรนเนี่ยเข้าไป 1,049 แล้วก็ average คือค่าเฉลี่ยที่ยิงไป 10 นัด กระสุนลูกวินเนี่ย 1,000 กับ 30 ถ้าเปรียบเทียบกับลูกซ้อม น้ำหนักหัวกระสุน 135 เกรนนั้นเนี่ย CM9 ความเร็วสูงสุด 886 ความเร็วเฉลี่ยนะฮะ 10 นัด 878 เรียกว่าความเร็วใกล้เคียงกับลำกล้อง 4 นิ้วเลย ขนาดที่ลำกล้องมันเพียงแค่ 3 นิ้วเท่านั้นเอง ที่ได้เปรียบมากๆก็คือพกติดตัวได้เลยเป็น everyday carry เรียกว่าพกไปแล้วโดยที่ไม่ระคายเคืองไม่รู้สึกเป็นภาระในขณะเดียวกันก็นึกขึ้นมาได้ก็คือเป็นที่พึ่งได้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย ตัวจี๊ดทีเดียว หลังจากยิงแล้วเนี่ยไม่ว่าจากการใช้งานที่แบบเรียบง่าย ไม่มีคัน safe ไม่มี safety magazine safety magazine ในที่นี้ก็คือว่าถ้าไม่เสียบแม็กเหนี่ยวไกปืนไม่ได้หรือปืนไม่ลั่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตัดออกไปไม่มีคัน safe ไม่มีระบบอะไรทั้งสิ้น safe มีอยู่แค่เหนี่ยวไกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเหนี่ยวไกก็เหมือนปืนลูกโม่ถ้าจะถามว่าอ้าวแล้วไม่ปลอดภัยครับตอบก็คือก็เหมือนกับปืนลูกโม่ครับเจตนาของปืนลูกโม่ก็คือชักเร็วยิงเร็วถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าทำมาในลักษณะที่เป็นปืน semi automatic ไว้สำหรับเป็น backup ผมสนใจปืนยี่ห้อ KAHR นี้มานานแล้วตั้งแต่ปี 1995 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เสื่อมศรัทธา ยิ่งมาเจอปืนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยที่มันกอบผลิตได้ประณีตมากขึ้นครับวัสดุดีขึ้นตามเทคโนโลยีนะครับแล้วโดยเฉพาะตัว CM9 เนี้ยแค่ดูที่ช่องรังเพลิงนี้เราก็รู้แล้วว่าเป็นปืนที่พิถีพิถันในการออกแบบ ส่วนเกลียวลำกล้องนั้นไม่ใช่เป็น polygonal รุ่นนี้ไม่ใช่ แต่ว่าเป็น conventional rifling ก็คือเป็นสันเกลียวแบบปืนทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งมั้งที่ทำให้รู้สึกมันรีดลูกได้ดี แล้วก็ในระยะ 7 เมตรเนี่ยก็กลุ่มกระสุนอยู่เพียงแค่ 2 นิ้วเนี่ยก็เอาเรื่องข้อเสียมัน ไม่มีเลย หลายคนมากๆนะครับแม้กระทั่งเซียนปืนอเมริกันก็จะไปตำหนิเรื่องที่ว่า ไอตัว ไกปืนนะฮะมันลากยาว ไกปืนมันลากยาวอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมแล้วคือมันก็เหมือนปืนลูกโม่ถ้าคุณตำหนิว่า คาเนี่ย ไกปืนมันลากยาว คุณก็ต้องไปตำหนิปืนลูกโม่ด้วย เพราะว่าปืนลูกโม่ไม่มี safe คาก็ไม่มี safe นะครับไม่มีคันห้ามไก ใช้ระบบแบบเดียวกันก็คือถ้าไม่เจตนายิงจริงๆ ก็คือ คุณเหนียวไม่สุดปืนก็จะไม่ลั่นนะครับไม่มีระบบอะไรเลยง่ายๆสรุปสั้นๆง่ายๆเลยว่าสำหรับตัวผมนะครับซื้อไม่ซื้อคำตอบก็คือซื้อครับ น่าซื้อมากๆสวยด้วย ครับ โอเค ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
Pond 5.